อีกหนึ่งคู่พระนางซุปตาเคมีดีงามนะคะ ที่แฟนๆ รอดูผลงานสุดๆ เลยกับหมากปริญแล้วก็ญาญ่าอุรัสยา ล่าสุดสามัคคีกันถ่ายทำละครจนกว่าจะได้รักกันไกลถึงจังหวัดจันทบุรีกับหลายฉากสำคัญ หนึ่งในนั้นคือ การสำรวจเหมืองพลอยของคุณเหมืองหนุ่มหมาก โดยมีอาโปญาญ่ามาร่วมลงแรงลงใจ ลุยสำรวจพลอยกับเขาด้วย เบื้องหลังการถ่ายทำบอกเลยว่าป่วนไม่ไหว ยิ่งบรรยากาศในกองมาแนว comedy ด้วย เลยยิ่งไม่มีความเครียด พี่หมากปล่อยมุกแกล้งญาญ่าไม่ได้หยุด ส่วนญาญ่าคล้ายๆจะยอมพี่หมากแต่ก็สู้กลับสุดใจ เรียกได้ว่าสลวนกันสุดๆค่ะ พักสำรวจเหมืองมาทัวร์ตลาดขึ้นชื่อของจันทบุรีกันต่อค่ะ ที่ตลาดชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัว บรรยากาศสุดชิล ลองชิมขนมอร่อยๆกันตลอดทาง คู่พระนาง enjoy กันหนักมาก เรียกได้ว่าผู้จัดพี่อาร์ตพลังธรรม ทุ่มทุนตระเวนเลือก location งามๆมาฝากแฟนๆละครกันแบบจุกๆ พลาดไม่ได้ ในจนกว่าจะได้รักกันค่ะ
รู้สึกว่าการมาจันทบุรีทริปนี้คุ้มมากๆค่ะ
เคยมาป่ะเอาจริงๆเคยมาป่ะ
เคยแต่ว่า
เคยมาทำอะไร
เคยมาทำงานที่นี่ค่ะ ครั้งนี้เรามาแบบ local นิดนึง เพราะว่าในเรื่องคุณพระเอกคือคนจันทร์
ใช่ คนจันทบุรีใช่แล้วครับอีกนิดเดียวจะได้ชมละครแบบสดใสสดใสนะ
ใช่กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ใช่ค่ะเราพยายามให้ทุกคนแบบว่าดูแล้วมีรอยยิ้มไปเนาะ
character แบบสดใสสดใส ใช่
ค่ะก็พวกเรานะคะมาลุยจันทบุรีกันแล้ว ทุกคนก็ได้เห็นเบื้องหลังนิดๆหน่อยๆใช่ค่ะ
นี่บรรยากาศใช่
ก็ต้องไปติดตามกันนะคะว่าในละครจะเป็นยังไง
ใช่จนกว่าจะได้รักกันครับ